จ้าพี่น้อง วันนี้แม่ปูดองมีเรื่องสิมาเว้าสู่พี่น้องฟัง ก่อนอื่นสิถามพี่น้องว่า พี่น้องว่าผีหลอกมีจริงบ่ แต่แม่ปูดองนี่เชื่อ เชื่อว่าผีหลอกมีจริง 100 เปอร์เซ็นต์ 1000 เปอร์เซ็นต์เลย เชื่อ แต่อันนี้เว้าให้ฟังว่า ผู้ใดบ่เชื่อก็มันก็สิทธิของเพิ่นเนาะ แต่ว่าความเชื่อของแม่ปูดองนี่คือเชื่อ ประสบการณ์ด้วยตัวเองเลย เป็นเด็กน้อย เด็กน้อยก็บ่น้อยดอก เด็กน้อยใหญ่เติบแล้ว เด็กน้อยก็ประมาณคร่าวๆ สิ 13 ปี ใหญ่แล้วเด้ 13 14 ปีนี่ล่ะ ยามนี้ล่ะ ยามนี้ ยามเดือน ประมาณเดือน แต่ว่าบ่แม่นเดือนนี้ดอก ประมาณเดือนมีนา ปีนั้นน่ะ เดือนมีนาน่ะฝนตก ตอนนี้มันเมษาแล้วเนาะ ฝนตก ฝนตกบัดนี้แมงจีนูนออก อันวิถีชาวบ้านเฮาเนาะ สิไปไต่แมงจีนูนกัน เป็นเด็กน้อยนะ ไปซั่นล่ะ ไปไต่แมงจีนูนเด้ ไปกับหมู่ หมู่กับหมู่พี่น้องกันล่ะ เฮือนใกล้กันล่ะ ไปไต่นำกันกับน้ากับหยังนั่นล่ะ ไปไต่มา ไต่มาแล้ว มาที่นี่ แม่ปูดองนี่เป็นเด็กน้อยติดหนัง ติดละครเนาะ ละครทีวี สมัยนั้นมีทีวีแล้วเด้ มีโทรทัศน์แล้ว แต่ว่าของเจ้าของบ่มี ไปเบิ่งเฮือนเพิ่น เฮือนเพิ่นก็ประมาณไปก็สิประมาณจัก 300 เมตรพู้นเด้ เฮือนเขาเจ้ากับเฮือนเจ้าของอยู่นะ กับเฮือนแม่ปูดองสิประมาณ 300 เมตรนี่ล่ะ ย่างเด้ บ่ได้ขี่รถขี่ลาเด้ บัดนี้ทางสมัยแต่กี้แฮ่งเป็นทางฮ่อมเนาะ ฮ่อมๆ อันย่าง คนย่างไปได้นะ กับจักรยานก็ขี่ได้อยู่ แต่ว่าแม่ปูดองบ่ได้ขี่จักรยาน ย่างเอา อันไปไต่แมงจีนูนมามื้อนั้น กว่าสิได้ อันแม่ปูดองก็เลยเว้ากับน้า อัน ลางเทื่อก็เว้าล่วงไปก่อนจั่งซี้นะ ไปไต่แมงจีนูนมาแล้วมื้อนั้น ไต่แมงจีนูนมาแล้ว บาดนี้นาฬิกาก็บ่มีเนาะ บ่รู้ฮอดเวลา ก็คือปรากฏว่าคือจั่งมาแต่เว็นแหน่ แมงจีนูนก็บ่ได้หลาย ก็เลยมาแต่เว็น แต่เว็นก็เลยมานั่งคุยกันอยู่กับน้ากับพี่น้องกันนี่ล่ะ รุ่นเดียวกันนี่ล่ะ เลยว่า โอ้ มันทันได้เดิกดอกเนาะ ไปเบิ่งหนังกันนะ ว่าซั่นว่า ติดหนังละคร สมัยนี้จักว่าหนังเรื่องใด มันสิมีอิหยัง ดาวพระศุกร์ อิหยังไปจั่งซี้ล่ะ เจ้าหญิงแตงอ่อนอิหยังไปจั่งซี้ล่ะ เป็นเด็กน้อยไปเบิ่ง ติดหนังบาดนี้อยากไปเบิ่ง แต่ส่วนหมู่เขาบ่ไปนำ เขาเพิ่นว่ามันเดิกแล้ว เดิกจั่งใด บ่ได้เดิกดอก เฮาก็ไปไต่แมงจีนูน เฮาก็อยู่บ่โดน เทื่อแต่กี้เอาดาวเอาเดือนเป็นเวลาเด้ บ่ได้มีอันโทรศัพท์เบิ่งเวลาคือจั่งทุกมื้อนี่เด้ ทุกมื้อนี่จับโทรศัพท์มาเบิ่งก็ได้เวลา อันนี้บ่มีฮอดนาฬิกาสิเบิ่ง เป็นเด็กน้อย ก็เลย เอ้า บ่ไปนำดอก ผู้หนึ่งว่า ซั้นไปผู้เดียวก็ได้ ว่าซั่นว่า มาแล้วก็ย่าง แต่กี้มันบ่แม่นย่างเนาะ เด็กน้อยเนาะ เขากระโดดโลดเต้นไป เต้นดอเต้นดองไปนั่นน่ะ ย่างทั้งย่างทั้งเต้นนั่นล่ะ ไปฮอดมันเป็นซอยเนาะ มันหลังเฮือนเขาเจ้า ไปฮอดจั่งใดจั่งค่อยเป็นผู้หญิงอ้วนๆ อ้วนๆ เป็นผมขาว ผมขาวคือจั่งเอาผ้าคลุมนี่ล่ะ แม่ปูดองก็ย่างเต้นโดเต้นดงไปนั่นล่ะ ตามสไตล์เด็กน้อยนั่นล่ะ ไปฮอดใกล้ๆ หยุดจึกแล้ว เบรกเกอร์เลยล่ะ คันแม่นนั่นก็ได้หยุดจึกเลย ก็เลยเหลียวเบิ่งคราวเดียว เอ๊ะ แม่นหยังน้อวะ หยุดเหลียวเบิ่งแล้วก็ฟ้าวแล่นคืนมาเฮือนเจ้าของ ไปบ่ทันได้ฮอดไกลเลย ไปแค่ประมาณจัก 50 เมตรนี่ล่ะ ออกจากอันเฮือนพี่น้องไป 50 เมตรล่ะ ไปปุ๊บหยุดจะเลย จะแล่นคืนมา บัดนี้มันร้อนเนาะ เอาเสื้อมัดแอวเนาะ บัดนี้เสื้ออันจักหลุดแต่ยามเหิงแล้ว แล่นคืนมา คืนมาบัดนี้เสื้อหลุดจากแอวก็บ่ฮู้เมียเลยเข้าไปนอน แล่นขึ้นเฮือนตุ๊กๆๆๆ แต่กี้ขึ้นเฮือนบันไดเนาะ ขึ้นเฮือนตุ๊กๆ แม่ก็เลยว่า เอ้า มึงคือแล่นแท้ ว่าซั่นว่า คือแล่นแท้ ฟ้าวไปหยัง มันหน้าร้อนเนาะ เพิ่นก็นอนอยู่ข้างนอก พ่อกับแม่นอนข้างนอก มึงแล่นอีหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ ว่าซั่นว่า แล่นเข้าไปก็ไปเอาผ้าคลุมหัวนอนเลย มึงเป็นหยัง เป็นหยัง ว่าซั่นว่า บ่ปาก บ่ปากสู่เขาเจ้าฟังเลย ผ้าคลุมหัว นอน ยามมื้อเช้าค่อยมาเว้าสู่เพิ่นฟังว่าเห็นผีหลอก นั่นล่ะ มันบ่อยากหลับอยากนอน เพิ่นว่าให้ ผู้เฒ่าว่าให้ นั่นล่ะ อย่าไปหาออกไปยามค่ำยามคืน ว่าซั่น เห็นจังๆ เลย รู้สึกเลยว่าเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงแบบว่าอ้วนๆ คลุมเลยตันหน้าเพ้อเล่อเลย ย้านหลาย นี่ล่ะ แม่ปูดองก็เลยเชื่อ มีความเชื่อว่าผีหลอกนี่มี เพราะว่าเห็นแล้วเป็นเด็กน้อย แต่ว่าพอใหญ่มาเฒ่ามาก็บ่ค่อยเห็นดอก แต่ว่าเป็นเด็กน้อยนี่เห็นอีหลี เห็น บ่แม่นเห็นเทื่อเดียว เป็นเด็กน้อยนี่คือเห็นหลายเทื่อ แต่แม่ปูดองเอาจุดนี้มาเว้าสู่ฟังซื่อๆ จ้า ขอบคุณที่รับฟัง